สวัสดีครับ อยู่กับผมวุฒิลั่นทุ่งครับ วันนี้เรามีรถไถมานำเสนอขายอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถ 6610 ตัวเต็มพวงมาลัยโรเตอร์ครับ สภาพ พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถคันนี้เราเก็บสีฝากระโปรงสีบังโคลนให้ใหม่นะครับ เป็นรถบิวตามสภาพนะครับ พวงมาลัยโรเตอร์นะครับ เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับ ไม่มีที่แตกที่ร้าวเลยนะครับ สภาพครับ คันนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ เอกสารซื้อขายนะครับ 255,000 บาทนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไฟดันไม่ทะลุนะครับ อย่างหน้าก็ประมาณ 60-70% นะครับ อย่างหลังก็พอได้นะครับ ถือว่า โอเคเลยนะครับ รถคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันใช้งานเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาฟัง มาดูเครื่องกันครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ ใบมีดนะครับ หันหลังนะครับ ไฮดรอลิกถือว่าผ่านเลยนะครับ เป็นพาน6นะครับ ประโยชน์แท็กเตอร์นะครับไฟเต็มเลยครับคัดท้ายเต็มครับ ซ้ายสวยเลยนะครับไม่มีที่แตกที่ราวเลยนะครับฝาไฮสวยเลยนะครับ ข้างเลยครับ ขวาก็สวยนะครับซีลล้อแห้งเลยครับ คัดท้ายเต็มเลยนะครับเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยน ใบมานะครับ เราก็ มาดับเครื่องดูนะครับ ดูไฮดรอลิกนะครับดับเครื่องนะครับ มีเสียงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ คันนี้เป็น6610พวงมาลัยโรเตอร์นะครับ คันนี้ตั้งราคาขายที่ 255,000 บาทนะครับ เอกสารซื้อขายนะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเผื่อท่านใดที่กำลัง มองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ครับ 0933323342 นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ